สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ หลังจากที่ได้ทำ Deep Review ของตัว Origin Mega-mushroom ไปเมื่อต้นปีที่แล้วอะทุกคนจำกันได้ไหม ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก หรือว่าถ้าใครจำไม่ได้หรือว่ายังไม่เคยดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะใน description box แล้วจะบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์แบบไม่กี่ตัวที่ใช้ซ้ำเพราะว่าอีฟแบบต้องรีวิวของตลอดนึกออกปะเพื่อแบบเป็นการอัปเดตอะไรเงี้ยมันก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆคือบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์แค่ไม่กี่ตัวที่ใช้ซ้ำเวลาที่แบบผิวระคายเคืองผิวแดงเป็นสิวหรือแบบหน้าแดงๆเห่อๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะหยิบตัวเนี้ยกลับมาใช้ตลอด ซึ่งไลน์เนี้ยถ้าใครได้เคยใช้ก็ต้องรู้แหละเนาะว่ามันแบบดีงามจริงๆอะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักไลน์ของ Mega-mushroom มาก่อนนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ Mega-mushroom เนี่ยเป็นไลน์ที่ขายดีของ Origin มานานมากๆแล้วนะคะเป็น 10 ปีแล้ว แล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาได้มีการปรับสูตรใหม่นะคะในรอบ 13 ปี จริงๆแล้วไลน์ของ Mega-mushroom เนี่ยก็จะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะแต่ว่าจะเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะระคายเคืองง่ายผิวแบบแสบแดงแห้งลอกง่ายเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยและแน่นอนว่าสารสกัดหลักเนี่ยก็จะมาจากเห็ดนั่นเองนะคะ ก็จะมีเห็ดแบบว่าหลากหลายชนิดมากมายเลย ทั้งเห็ดชากาเห็ดหลินจือถั่งเช่า เห็ดถั่วฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีพวก sea buckthorn นะคะ แล้วก็จะมีแลคโตบาซิลัสด้วย ซึ่งเมื่อเราใช้เป็นประจำแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้ผิวของเรามีสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยลดการสูญเสียความชุ่มชื้นในผิวค่ะ โอเคเนาะนี่ก็เป็นแบบคร่าวๆนะคะของไลน์ Mega-mushroom แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าสิ่งนี้ไม่เคยมีใน Origin มาก่อนนะคะ ที่แบบเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Origin Mega-mushroom Hydra Burst Gel Lotion นี่นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยในไลน์ของ Mega-mushroom นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของ Origin เลยนะคะ ที่เขาได้ทำการพัฒนาเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบโลชั่นสูตรเจล ที่ทาไปแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำนะคะ เพื่อช่วยในการปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ตัวนี้อยากจะบอกเลยว่าเนื้อสัมผัสมันดีมากๆเลยทุกคน คือเวลาที่บีบออกมาเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นเนื้อเจลนะ เนื้อมันไม่เหลวนะคะ มันดูจะเข้มข้นด้วยซ้ำอะแต่พอเราเกลี่ยแล้วเนี่ยจากที่เขาเป็นเจลข้นๆนี่นะคะ มันจะค่อยๆบางลงค่ะ จนเรารู้สึกได้ถึงความเป็นน้ำๆมาแล้วมันก็จะค่อยๆซึมเข้าผิวนะคะ เนี่ยทุกคนดูพอทาแล้วแบบผิวมันนุ่มแล้วมันดูชุ่มชื้นมากจริงๆอะมันดูอิ่มน้ำมากเลยเนาะแล้วก็อันนี้มันจะชุ่มชื้นไปทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ทำให้หน้ามันนะ คือ feel เนี้ยเราสามารถรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาเลยจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณเดียวกันกับตัวอื่นในไลน์เลยนะ ก็จะเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นเห็ดนะคะ ทุกคน ถึงแม้ว่าจะมีสารสกัดจากเห็ดมากมายหลากหลายอย่างก็ตามค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีกลิ่นเห็ดเลยจริงๆ ตัวนี้ว่าคนผิวมันน่าชอบนะคะ อย่างแบบตอนเช้าเช็ดโลชั่นใช่ปะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ก็คือจบเลย ตัวนี้คือแบบใหม่ล่าสุดใหม่มากๆ คือใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ก็ไปลอง test เนื้อสัมผัสอะไรดูได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ Origin ทุกสาขาเลย ยังไม่หมดค่ะทุกคน แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่น่ารักมากๆ นั่นก็คือสิ่งนี้เลยนะคะแถมแถมแถ นี่เลย Origin X ปอมชานนะคะ หรือ Origin ทำร่วมกับคุณปอมนั่นเอง ซึ่งคุณปอมเนี่ยก็เป็นศิลปินชาวไทยนะคะ ที่เขาได้ออกแบบลวดลายบนขวดนี้ที่คนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็น Limited Edition นะคะ หมดแล้วหมดเลย ซึ่งอีวาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัวของอันนี้มาด้วยนะคะ ก็ได้แบบมีการทำงานศิลปะเกิดขึ้น แล้วก็ได้เจอคุณปอมตัวเป็นๆด้วยน่ารักมากๆเลย คือเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นความน่าภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้วางขายแค่ในเมืองไทยนะคะ แต่ว่าวางขายในเคาน์เตอร์ Origin ทั่วโลกเลย ซึ่งในประเทศไทยมีขายแค่ 1,400 ขวดเท่านั้น ก็จะวางขายในเดือนกันยายนนี้แหละ ใครที่เป็นแฟนโลชั่นตัวนี้หรือว่าอยากจะลองใช้โลชั่นตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ถือว่าได้เป็นการสนับสนุนศิลปินชาวไทยของเราด้วยนะคะ มาถึงณจุดๆนี้สุดท้ายแล้วใครที่ยังงงว่าเฮ้ยสรุปว่าลาย Mega-mushroom น้องเห็ดของ Origin เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะคะ เขามีทั้งหมด 5 ชิ้น ก็เดี๋ยวจะไล่ฟังกันนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ยังไงนะจะได้ไม่งงกันนะคะ เริ่มมาที่ตัวเด่นเลยนะคะ ตัวใหม่ล่าสุด Hydra Burst Gel Lotion ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความชุ่มชื้นสดชื่น มีความอิ่มน้ำเนื้อสัมผัสจะแบบบางเบานะคะ เปลี่ยนจากเจลเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้เนี่ยสามารถใช้แบบเป็นมอยเจอไรเซอร์ได้นะคะ ตัวต่อมาค่ะ Mega-mushroom Soothing Cream สูตรนี้เขามีการอัปเกรดเนื้อครีมมาแล้วนะคะ อันนี้เนื้อครีมเขาจะแบบว่ามีความเข้มข้นมากเลยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผิวที่แบบต้องการความชุ่มชื้นเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนอะหนะอะไรนะ แค่ว่าทาแล้วเราจะรู้สึกแบบมันชุ่มชื้นอะคือน้องเขาชุ่มชื้นจริงๆค่ะตัวนี้ แล้วก็จะมี 3 ตัวนะคะที่ปรับสูตรไปเมื่อต้นปี ก็จะมีนี่ค่ะ Treatment Lotion เขาก็จะเป็นน้ำใสๆบางๆนะคะ เอาไว้ใช้หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้ว จะเทใส่สำลีแล้วเช็ดหน้า หรือว่าจะเทใส่มือแล้วก็ทาที่หน้าก็ได้เหมือนกัน ตัวที่ 4 นะคะนี่เลยเซรั่มบำรุงผิวแบบเข้มข้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยผิวแข็งแรงแบบเน้นๆเลย และสุดท้ายค่ะเป็นตัว Soothing Face Mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสก์ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวนะ ช่วงไหนที่ผิวอ่อนแอไม่แข็งแรงแล้วต้องการแบบฟื้นฟูผิวเร็วๆอะตัวนี้คือช่วยได้ดีมากๆ และนี่นะคะก็เป็นทั้ง 5 ตัวนะคะในไลน์ของ Mega-mushroom ที่แบบว่าทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย ใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวไม่แข็งแรงนะคะ ก็ไปลอง test line นี้ดูได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ Origin ทุกสาขาเลย โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ